สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาดูคำศัพท์นะในบทอ่านที่ สอง ที่ชื่อว่า The Couple That Loves Weddings นะครับคู่รักที่ชอบงานแต่งงานมากๆนะครับนักเรียนก็คงจะได้อ่านแล้วอะแต่วันนี้เราจะมามุ่งเน้นที่ตัวคำศัพท์กันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมั่นใจในคำศัพท์นะครับให้สังเกตว่าครูเนี่ยใส่เครื่องหมาย stress ไว้เครื่องหมายขีดอย่างเนี้ยนะก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่ามันเน้นพยางค์ไหนก็เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเวลาที่เขาอ่านหรือเวลาที่เขาพูดเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการเน้นเสียงหนักในพยางค์บางพยางค์ด้วยนะครับโอเคอ่ะทีนี้เวลาเน้นเนี่ยแปลว่าอะไรเวลาเน้นก็จะแปลว่าพยางค์ที่ได้รับการเน้นเนี่ยนะครับจะต้องทำให้เป็นเสียงที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ดังขึ้นนะครับพูดง่ายๆนะเข้าใจแบบบ้านๆเลยก็คือว่าให้ทำเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรีในภาษาไทยเช่นคำนี้ถ้าเกิดเราอ่านแบบไม่เน้นเราจะว่า couple couple ใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะเน้นเนี่ยนะครับเราก็จะเราเน้นที่คำว่า cup ใช่ไหมครับเราก็ทำให้เป็นเสียงวรรณยุกต์ตรีนักเรียนก็ลองผันดู cup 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 ถูกไหมครับอีกพยางค์หนึ่งก็ทำให้เป็นเสียงเบาไปนะ couple couple คู่รักถูกไหมครับถัดมา wedding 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 การแต่งงานนะครับถัดมา bride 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 เจ้าสาวนะครับ groom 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 เจ้าบ่าวถูกไหมครับทีนี้เเด็กบางคนอาจจะไปอ่านว่ากูมนะกูมไม่ได้ต้องออกเสียงตัว R ด้วยวิธีการออกเสียงตัว R ก็คือให้ห่อปากรอไว้เลยเห็นไหมฮะ groom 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 นะแปลว่าเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าว bride เจ้าสาว groom เจ้าบ่าวนะครับอันนี้นะครับ congratulate congratulate แปลว่าแสดงความยินดีใช่ไหมครับเราทราบว่าคำนี้แปลว่าแสดงความยินดีนักเรียนก็เห็นคำว่า co ใช่ไหมครับ co co ที่กลายเป็น com con อะไรเงี้ยได้นะแปลว่าร่วมแปลว่า together เพราะฉะนั้นแสดงความยินดีก็เหมือนมีคนมาร่วมกับเราใช่ไหมมาร่วมแสดงความยินดีกับเราอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เป็นวิธีการจำนะ congratulate นะแปลว่าแสดงความยินดีหรือขอแสดงความยินดีเนี่ยเราพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า congratulations ใช่ไหมฮะ congratulations นะให้สังเกตว่าครูออกเสียง congratulations มีเสียง s ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เครื่องหมายการ stress เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมเป็น verb จะออกเสียงว่า congratulate stress ที่คำว่า grad ใช่ไหมครับแต่พอไปเป็นคำนามใช่ไหมครับมันลงท้ายด้วย ion นะลงท้ายด้วย tion ปุ๊บก็จะมาลง stress ที่หน้า tion เป็น congratulations นะครับโอเคถัดมาคำนี้ครับเฉลิมฉลองนะครับ celebrate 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 นะเฉลิมฉลองนะการเฉลิมฉลองเป็นคำนามใช่ไหมครับ celebration celebration นะครับโอเคจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วภาษาอังกฤษพูดว่า in fact in fact in fact นะ fact แปลว่าข้อเท็จจริงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือ in fact นะครับหรืออาจจะใช้อีกคำหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งคำก็คือคำว่า actually ก็ได้ actually in fact actually แปลเหมือนกันนะครับแปลว่าจริงๆแล้วนะครับ as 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 แปลว่าขณะที่ใช่ไหมครับแปลว่าในขณะที่โอเค remember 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 แปลว่านึกออกใช่ไหมครับเราก็จำได้ง่ายๆเลยนึกออกอ่ะมันก็มี sense ของอีกครั้งหนึ่งก็คือจำได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมี sense ของ re แปลว่าอีกครั้งอยู่แล้วนะก็จำคำศัพท์คำนี้ได้ไม่ยากนักหรอกนะโอเคคำที่สิบครับไม่สามารถนะ unable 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 ไม่สามารถ un ก็แปลว่าไม่ไงไม่สามารถถูกไหมครับ able แปลว่าสามารถเติม un เข้าไปแปลว่าไม่นะไม่สามารถโอเคทีนี้นะครับภาษาอังกฤษมันมีหลายระดับเหมือนกันเวลาใช้คำศัพท์เราก็ต้องดูให้ดีใช่ไหมเช่นเรามีคำว่า look นะ look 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 at someone นะ look at someone หรือ look at something ก็คือแค่มองแต่ถ้าเกิดเราจ้องเลยต้องใช้คำว่าอะไรครับ stare stare นะตามด้วย at เหมือนกัน stare at someone หรือ stare at something นะครับถัดมานะครับคือคำว่าสัญญานะครับภาษาอังกฤษออกเสียงว่า promise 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 คือสัญญาถูกไหมครับสัญญานะถัดมานะครับคำว่า unfortunately unfortunately แปลว่าอย่างโชคไม่ดีมันก็ต้องแปลว่าไม่อยู่แล้วมีคำว่า un ซ่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนำหน้าอยู่เลยนะ unfortunately อย่างโชคไม่ดีหรือใช้คำว่า unluckily ก็ได้นะครับโอเคถัดมานะครับ too จุดจุด too นะมันจะแปลว่าจุดจุดเกินกว่าที่จะถูกไหมครับเช่นเราอาจจะพูดว่า you're just too good to be true ก็คือโอ้โหมันมันดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงไปได้อะไรเงี้ยนะฮะ too นะส่วนใหญ่จะไอ้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตรงจุดๆเนี่ยจะเป็นคำ adjective หรือไม่ก็ adverb นะครับเช่น uh, too good to be true หรือ too อะไรเดีย too too kind to be too kind to punish someone นะ too kind to punish anyone ก็คืออะไรครับใจดีเกินกว่าที่จะทำโทษใครได้อะไรทำนองนี้นะฮะ ถัดมาคำว่า keep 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 จริงๆแล้วคำว่า keep แปลว่าเก็บใช่ไหมครับ ที่เรารู้จักดีใช่ไหมแต่ในที่นี้ keep ตามด้วย verb ที่เติม ing มันจะแปลว่าทำจุดๆๆต่อไปเรื่อยๆ เช่น keep asking ก็คือถามถามขอร้องตื้อไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะฮะ keep asking หรือบอก keep fighting ก็คือสู้ต่อไปนะ อย่างเงี้ยนะครับ keep แล้วก็ตามด้วย verb ing จะให้ความหมายว่าทำจุดๆๆต่อไปเรื่อยๆ ไอ้จุดๆๆก็คือ verb ing นั่นแหละนะฮะ ถัดมา both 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 แปลว่าทั้งคู่ใช่ไหมครับ ทั้งคู่นะ เช่น both parents หรือ both fathers นะในเรื่องเห็นไหมพ่อของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้อยากให้แต่งงานอะไรทำนองนี้นะครับ ถัดมาอันนี้นะครับ จนกระทั่งนะภาษาอังกฤษออกเสียงว่า until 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 แปลว่าจนกระทั่งนะครับ ถัดมาอันนี้นะครับ stress พยางค์แรกนะครูตกอันนี้ไปนิดนึงนะฮะ ออกเสียง finish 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 นะครับ แปลว่าเรียนจบนะ จริงๆ แปลว่าจบหรือทำให้จบอะแต่ในที่นี้มันแปลว่าเรียนจบนะครับ finish high school ก็คือจบมปลายนะครับ ถัดมาอันนี้ สิบเก้า นะครับ decision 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 ทีนี้ไอการ stress เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะ stress ตรงไหนดีใช่ไหมมันก็มีหลักการง่ายๆว่าถ้ามันลงท้ายด้วย I O N นะฮะ ลงท้ายด้วย I O N เนี่ย เวลา stress ก็ stress หน้า I O N ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็ออกเสียงว่า decision decision แปลว่าการตัดสินใจนะครับ เป็นคำนามของคำกริยาคำว่า decide decide ตัดสินใจใช่ไหมพอเป็นคำนามก็คือ decision นะครับ ถัดมาอันนี้นะครับ impatient impatient แปลว่าใจร้อนรอไม่ได้ใช่ไหม im มันแปลว่าไม่อะ patient แปลว่าอดทนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น impatient ก็คือทนต่อไปไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเช่นในเรื่องเนี่ยคนคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็แบบทนต่อไปไม่ได้ พ่อบอกว่าให้รอจนผู้หญิงจบ high school ก่อนแหมมันก็จะรอไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ choice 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 แปลว่าทางเลือกนะฮะทางเลือก choice นะหรือเรามีคำว่า alternative ก็แปลว่าทางเลือกเหมือนกันถูกไหมฮะแล้วก็คำว่า seem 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 แปลว่าดูประหนึ่งนะดูประหนึ่งว่าดูประหนึ่งว่าอะไรเงี้ยนะฮะดูประหนึ่งว่านะทีนี้คำว่า like like เรารู้อะว่า like ถ้าเป็น verb เนี่ยมันแปลว่าชอบใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้เนี่ยมันเป็น preposition นะครับ เป็นคำบุพบทอะมันจะแปลว่าเหมือนนะเหมือน เช่น seems like เช่น หนึ่ง ปีนะ one year seems like ten years to me อย่างเงี้ยคือ หนึ่ง ปีที่ว่าดูประหนึ่งเหมือนจะเป็น สิบ ปีสำหรับฉันอะไรประมาณนี้นะฮะ ถัดมา ยี่สิบสี่ นะครับ neither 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 แปลว่าไม่ทั้งคู่นะฮะ เช่น neither parents อย่างเงี้ยก็คือพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายอะไรทำนองนี้นะครับ ถัดมาครับว่า so so คำนี้ไม่ทราบไม่ได้นะครับ แปลว่าดังนั้น ดังนั้น โอเค อยู่ไหน โอเค นะครับ ถัดมาคำนี้นะครับ ceremony ceremony นะครับ แปลว่าพิธีการ ถูกไหมครับ พิธีการ เรามีคำว่า เอ็ม ซี นั่นเองรู้จักคำว่า เอ็ม ซี ก็คือ Master of Ceremonies นะครับ แปลว่าพิธีกรใช่ไหม เอ็ม ซี นะฮะ แต่ว่าอันนี้พิธีการก็คือ ceremony นะครับ การแต่งงานนะครับก็คือ marriage นะ marriage ออกเสียงแค่สองพยางค์พอ marriage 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 อย่างนี้นะครับ อย่าไป marriage นะครับ มาจากคำกริยาคำว่า marry ถูกไหมครับ marry นะโอเค อันนี้นะครับ another another แปลว่าอีกหนึ่ง เช่น another person another apple อย่างเงี้ย apple อีกผลหนึ่ง คนอีกคนหนึ่งนะ ก็จับง่ายๆ other นั่นแปลว่าอื่นๆ ใช่ไหมครับ and a n and เหมือน a and แปลว่าหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งนะ โอเค ถัดมานะครับ priest priest ก็คือบาทหลวงนะ บาทหลวงก็คือเป็นพระของศาสนาคริสต์นะครับอ่าโอเค ถัดมานะครับ possible possible ว่าเป็นไปได้ เวลาเราเติม im เข้าไปข้างหน้า มันจะมีความหมายว่า not ใช่ไหมครับ impossible ก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย usual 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 แปลว่าเดิมหรือแปลว่าปกติ นักเรียนทราบคำนี้ดีเวลาที่เราเรียนเรื่อง present simple ใช่ไหมครับ ก็จะมีคำว่า usually ก็คือตามปกตินะตามปกติ usual ก็คือในที่นี้เขาพูดถึง usual restaurant ใช่ไหมครับว่ามาจัดงานแต่งงานก็มาจัดที่ usual restaurant ก็คือจัดในร้านเดิมนะครับ ร้านปกติที่เคยจัดนั่นแหละ สามสิบ กว่าครั้งก็จัดร้านเดิม ถัดมาครับ unlike unlike แปลว่าไม่เหมือนกับ เมื่อกี้นี้เรามีคำว่า like ใช่ไหมครับ ที่เป็น preposition ซึ่งแปลว่าเหมือนกับใช่ไหมในนี้เติม un เข้าไปเป็น prefix แปลว่าไม่ใช่ไหมครับ ไม่นะก็เพราะไม่เหมือนกับนะครับ แตกต่างกับ แตกต่างจากอะไรเงี้ยนะฮะ ถัดมา attend attend เข้าร่วมใช่ไหมครับ นักเรียนก็ทราบดีว่า a มันตามด้วยพยัญชนะที่มันซ้ำกันเนี่ย แสดงว่ามาจาก ad ad แปลว่าไปสู่ แปลว่า to หรือ toward ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเข้าร่วมมันก็คือไปสู่กลุ่มอื่นๆ ไปสู่อีก ไปสู่งานอะไรเงี้ยนะฮะ มันคือเข้าร่วม มันก็ช่วยทำให้เราจำได้ดีมากขึ้นนะครับ including including อันนี้เป็น preposition ที่ฮิตมากนะฮะ ออกข้อสอบบ่อยมาก แปลว่าเช่นนะ แปลเหมือนคำว่า like แปลเหมือนคำว่า such as นะครับ แปลเหมือน namely นั่นเองนะฮะ ก็ including including ก็แปลว่าเช่นนะครับ โอเค ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยนะครับ จดคำศัพท์พวกนี้ลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ mark stress ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีการสอบคำศัพท์ สอง บทนะครับ ก็ไม่ยากนะนักเรียนเพื่อเป็นการช่วยพวกเรานะครับ เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะ นักเรียนทุกคนก็จะได้ได้คะแนนสูงๆในวิชานี้นะครับผม อย่าลืมฝึกออกเสียงเยอะๆนะครับ แล้วก็ลองหาวิธีการจำคำศัพท์นะที่เป็นแบบฉบับของตัวเองนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอ่อเรียนรู้คำศัพท์ได้มากขึ้น นักเรียนจำไว้เลยนะว่าอย่าหวังพึ่งใคร อย่าหวังพึ่งครูในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษเนี่ย เพราะมันมีมากเหลือเกินนะ ไม่ว่าเราจะเรียนกันอีกสักกี่ปี อีกสักสิบปี ยี่สิบปี มันก็ไม่พอนะครับ เพราะนักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะ ครูขอให้วิธีการที่ครูนำเสนอไปเนี่ยนะครับ ให้เรียนนำไปใช้ให้มันติดตัวนักเรียนไปนะครับ ให้มันเป็น skill ติดกับนักเรียนต่อไปนะ แล้วก็จะดีมากก็คือถ้านักเรียนไปสอนต่อเงี้ยนะ ครูจะดีใจมาก ขอให้นักเรียนอย่าท้อนะครับ ฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันหนึ่งอ่ะนักเรียนจะมีความรู้สึกว่าไอการฝึกของเราเนี่ยมัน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 ส่งผลดีต่อเราอย่างมากๆ เมื่อภาษาอังกฤษเราดี คิดง่ายๆนักเรียนว่าเรารู้ภาษาไทยเนี่ยเหมือนกับว่าเราอยู่บนบนตึกชั้น สมมติว่าชั้นสี่ชั้นห้าก็ได้นะครับ อยู่บนชั้นสี่ชั้นห้าอยู่บนบ้านอ่ะชั้นสี่หรือชั้นห้าอย่างเงี้ย ก็มองเห็นได้ระดับหนึ่งใช่ไหมครับ มองเห็นจากหน้าต่างได้ระดับหนึ่งถูกไหมเห็นสิ่งต่างๆ แต่ถ้าเกิดเรารู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนเราเนี่ยอยู่บนหลังคาเลยนะ ก็คือมองเห็นได้รอบทิศทางนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเปิดโลกทัศน์เราอย่างมาก จะทำให้เราเป็นคนมีความรู้ดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้กว้างก้าวไกลอ่ะนะครับนะ ก็ขอให้นักเรียนอย่าท้อนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษเยอะๆนะครับ เก่งภาษาอังกฤษแล้วดี ชีวิตก็ดีนะครับ สวัสดีครับ